วันนี้เราจะมาเกี่ยวใบกระถินนะครับ จะไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบกระถินนะครับ วิธีก็ง่ายๆนะครับนี่คือคือเราก็ตัดกระถินอย่างนี้ไปเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดใบกระถินได้มาแบบนี้แล้วนะครับ เราจะสับก็ได้หรือว่าจะไม่สับก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีอยากให้เป็นเร็วก็สับก็ได้ แต่ผมก็จะใส่แบบนี้ไปเลยนะครับ ใส่ในกาละมังอย่างนี้เลยนะครับ ปริมาณไม่แน่นอนครับ ใส่ไปให้มันเต็มกาละมังไปเลย อัดอัดให้มันแน่นไปเลยนะครับ ต่อไปเราก็เติมน้ำหมักเจ้าปลวกเลยนะครับ จะเติมน้ำหมักเจ้าปลวกครึ่งกะละมังแล้วก็เติมน้ำเปล่าครึ่งกะละมังก็ได้ครับ แต่แบบนี้มันจะแดงช้าหน่อยครับ แต่ของผมผมจะเอาแบบรวดเร็วเลย เพราะว่าของผมมีน้ำหมักเจ้าปลวกเยอะนะครับ นี่คือ น้ำหมักเจ้าปลวกใหญ่นะครับ เป็นปลวกป่านะครับ เป็นปลวกตัวใหญ่ๆนะครับ ที่ผมเอาเจ้ามาจากป่านะครับ ก็คือจะขยายไปได้เรื่อยๆนะครับ จะเอามันสำปะหลังมาขยายก็ได้ หรือปลายข้าวขยายก็ได้ มันจะมีให้เราใช้ตลอดปีเลยนะครับ วิธีง่ายๆของผมก็คือ คนๆก่อนนะครับ คนให้มันเข้ากันแป๊บหนึ่งก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปใช้ พอเราคนมันเข้ากันดีแล้วเราก็ ตักเอาไป แช่ใบกระถินของเราเลยนะครับ ตักไปใช้แบบนี้เลยครับ พอเราเติมน้ำเจ้าปลวกได้เต็มกะละมังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกระถินมันก็จะเริ่มจมจมไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปประมาณสองวันมันก็จะเริ่มเป็นสีแดงแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ประมาณเจ็ดวันเราก็เอาไปใช้ได้นะครับ ก็เป็นวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบกระถินแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิตขอบคุณครับ